โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม 11,375 ราย เสียชีวิตอีก 87 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 11,375 ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 11,191 ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ 184 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 1,626,604 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 87 ราย เสียชีวิตสะสม 16,937 ราย หายป่วยเพิ่ม 13,127 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 113,394 ราย